เรียบร้อย มาให้เดียวนะครับนะนะ กัดตุ๊บเลย หมัดสวนเลย ครับ ไม้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ช่อนไซส์อ้วนเลย กัดเป็น นะครับ กัดเป็นนี่ครับ เขียดตะโมนะครับเขียดตะโมมินิค่ายกบกะล่อน ตัวเดิม เพิ่มเติมขึ้นมากว่าเดิม ได้ปลาเยอะแล้วประมาณสามสิบกว่าตัว ครับปลามันงามเลยครับ ขอบคุณครับ